ดร.ปิยสุนี ปราสาททองโอสถชัยปานี ประธานกรรมการบริหารและนายนพวิน กิติรัตน์ไพศาล CEO E-commerce Platform Selection ร่วมเซ็น MOU ระหว่างบริษัทสยาม Selection กับบริษัท Hotplay ผู้ผลิตเกมระดับโลกที่จดทะเบียนอยู่ใน NASDAQ สหรัฐอเมริกา โดยคุณนิตินันท์ บุญวัฒนพิสุทธิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารที่ใช้เกมเป็นสื่อกลาง เชื่อมต่อแบรนด์สตูดิโอเกมและกลุ่มผู้เล่นด้วยแพลตฟอร์มโฆษณาผ่านเกม โดยจะเปิดตัวเกม NFT ที่จะเชื่อมต่อกับ Selection E-commerce Platform พื้นที่ใหม่ในการสร้างรายได้ให้แก่บุคคลทุกระดับอย่างยั่งยืน
เรามองเห็นศักยภาพของเกม NFT ในปัจจุบันว่ามีศักยภาพมากเนื่องจากคนเล่นเกมเนี่ยวันละไม่ต่ำกว่า 7 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ทั่วโลกให้ความสนใจ NFT เกม ตลาดของเกมเป็นตลาดที่ยิ่งใหญ่นะคะเรามองว่าทำยังไงก็ตามเราจะสามารถเชื่อมโยง NFT เกมนะคะกับ Selection ออนไลน์แพลตฟอร์มออนไลน์การค้าขายออนไลน์ได้นะคะคนที่อยู่ในแพลตฟอร์มเราสามารถเล่นเกม NFT สามารถมีสินทรัพย์ NFT สามารถได้เงินจาก NFT เกมนะคะแล้วก็สามารถที่จะซื้อสินค้ามาเพื่อเพิ่ม Energy ให้ตัวไอเทมในเกมได้ เพราะฉะนั้นมันจะเชื่อมโยงเป็น loop เดียวกันทำให้ Ecosystem ของเราสมบูรณ์แบบค่ะ ในอนาคตนะคะเราจะเชื่อมโยงทุกอย่างด้วย JAYA Coin ค่ะเหรียญซึ่งเป็น Cryptocurrency ที่จะเทรดในอนาคตค่ะ อยากรู้รายละเอียดก็เข้าเว็บไซต์ selection2u.com ค่ะ ก็สามารถจะมีความรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารของเราได้สม่ำเสมอนะคะ เรามีการไลฟ์นะคะแทบจะทุกวันนะคะ มีการเรียนการสอนนะคะ Target Group ของเรานะคะ ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะผู้ที่เล่นเกมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่ค้าขายออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าปลีกนะคะ หรือผู้ที่ใช้สินค้าหรือผู้ที่อยากจะหารายได้นะคะ ทุกๆท่านที่มีความสนใจในการสร้างอาชีพหาพื้นที่ใหม่ในการทำงาน สร้างเงินสร้างรายได้อย่างยั่งยืนนะคะ สามารถติดต่อเราได้เลยค่ะ